เช่นเดียวกันนะครับ มีใครพร้อมแล้วในวันนี้พิมพ์พร้อมมาหน่อยครับนะวันนี้คุณอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของกฏแรงดึงดูดจิตวิญญาณนะวันนี้เราพูดเกี่ยวกับดรโจดิสเพนซานะท่านเป็นนักประสาทวิทยานะครับแล้วก็ดังมากๆนะครับคุณสามารถก็ไปเปิดฟังได้นะในแต่ละช่องทางนะครับคราวนี้นะครับวันนี้การสร้างความเป็นจริงใหม่หรือผลลัพธ์ใหม่ คุณจะต้องเช็คก่อนว่าตอนนี้คุณอยู่ใน state หรือว่าสภาวะอะไร ทำไมต้องเช็คครับคือการที่คุณจะไปสู่ของใหม่ที่มันดีกว่าก็คือตัวตนใหม่ที่เจ๋งที่หล่อที่สวยที่ฉลาดหรือรวยขึ้นคุณจำเป็นต้องเช็คครับว่าตอนนี้คุณอยู่ใน state หรือสภาวะอะไรเช่นตอนนี้ฉันกำลังยึดติดกับอดีตความคิดของฉันมักจะวนอยู่กับอดีตทุกๆเช้าก่อนนอนหรือบางทีฉันชอบจะหลงด่าทอคนในใจบางทีฉันหลงบ่นบางทีฉันหลงแบบน้อยเนื้อต่ำใจในชีวิตอันเนี้ยอยากให้คุณนะครับไม่ต้องคิดแต่ว่าจดใส่เป็นสมุดยกตัวอย่างเนาะพี่ๆอาจจะมีสมุดครับอ่ะยกตัวอย่างอย่างโอป้าก็จะมีสมุดเหมือนกันนะครับคุณอาจจะมีสมุดสักเล่มนึงหนาๆหน่อยนะครับโอป้าแนะนำเป็นสมุดเนาะเวลาคุณมีอะไรครับคุณก็เขียนระบายมันเนี่ยคุณก็เขียนระบายออกมานะครับให้คุณเขียนเป็นข้อเป็นข้อได้เลยครับว่าเออตอนเนี้ยสภาวะที่ฉันเป็นในตอนเนี้ยโอเคฉันมีความสุข โอเคฉันรู้สึกว่าฉันมีความกังวลระหว่างวัน ให้คุณเจาะจงเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นทุกครั้งที่มีเสียงดัง ฉันจะบ่นในใจฉันจะด่าในใจทุกครั้งที่ฉันคิดถึงอดีตฉันจะด่าทอคนคนนั้นทุกครั้งที่ฉันคิดถึงเรื่องราวที่ฉันเคยผิดพลาดฉันจะรู้สึกด้อยค่าตัวเองเอาให้เจาะจงอันนี้โอป้าบอกเทคนิคเลยนะครับเอาให้เจาะจงไม่ใช่ว่าโอ้ฉันฉันไม่มีความสุขรู้รู้ว่าไม่มีความสุขแล้วมันเป็นแบบไหนช่วงเวลาไหนให้เจาะจงเลยครับ บางทีตื่นเช้าปุ๊บคิดเลยก็เขียนเลยว่าทุกเช้าเนี่ยฉันมักจะตื่นขึ้นมาแล้วคิดถึงอดีตของฉันที่ฉันเคยผิดพลาดเสียใจและทุกครั้งเนี่ย ภาพมันมักจะวนไปวนมาวนไปวนมาและทุกครั้งที่ภาพมันวนไปวนมาฉันทำงานไม่ได้เลยฉันไม่มีสมาธิในการทำงาน ฉันไม่มีความสุข ให้เขียนแบบนี้เลยเข้าใจใช่ไหมครับอ่านวิธีการแรกให้เขียนแบบนี้วันนี้แชร์แบบเป๊ะๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย พอคุณเขียนออกมาคุณจะเริ่มเห็นความจริงตอนนี้ครับ เพราะฉะนั้น เวลาที่คุณสังเกตหรือ observer ตัวเอง นะโอป้าจะมีภาษาอังกฤษแปลคู่กับไทยให้นะเวลาที่คุณ observer ตัวเอง คุณจะเริ่มเห็นชัดว่ารูปแบบอะไรที่คุณกำลังติดอยู่ตอนนี้ นะโอป้าขออนุญาตเอาเนื้อหาโทนี่โรบินมาผสมให้นะครับอย่างโอป้าเองก็เรียนกับโทนี่โรบินแล้วก็เอามาประกอบกับดรโจให้วันนี้โทนี่โรบินบอกว่าไอ้สิ่งที่เราคิดเนี่ยตอนเช้าอ๋อโอเคตัวตนที่เรากำลังคิดถึงอดีตเนี่ยมันคือ pattern ครับหรือรูปแบบ การที่คนคนหนึ่งเนี่ยมีอารมณ์ยอดแย่มีผลลัพธ์ยอดแย่เป็นเพราะรูปแบบ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนรูปแบบนี้เป็นรูปแบบใหม่และ new pattern ครับ จึงจะสร้างความเป็นจริงใหม่ อันนี้โอป้าเอามา apply ให้สองท่านเลยนะ เพราะฉะนั้นครับสิ่งสำคัญเราเห็นของเก่าเราแล้วเห็นรูปแบบ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ รูปแบบเฮ้ยพอได้ยินเสียงดัง คุณก็จะด่าในใจ แม่งไอ้พวกนี้ไม่มีมารยาทไอ้พวกนี้นิสัยเสียนู่นนี่นั่น คุณก็จะพูดไป แต่พอวันต่อมาครับ คุณตั้งใจจะฝึกการเปลี่ยนรูปแบบนี้ แล้วสมมุตินะครับ พอคุณกำลังจะเผลอด่าในใจ เสียงดังมาปุ๊บฮึบ ขอบคุณ ขอบคุณ แล้วคุณก็ทำงานอย่างอื่นไป ทำสิ่งอื่นไปโดยไม่ต้องสนใจ บางคนบอกว่าเฮ้ย แค่นี้ก็จะหาย มี state แย่เหรอโอป้า yes แต่คุณต้องทำบ่อยๆไง ทุกสิ่งที่คุณคิดในอดีตจนถึงตอนนี้ มันมีเส้นประสาทเกิดขึ้น ดูตามมือโอป้าให้ดีนะครับ โอป้าอาจจะไม่ได้เขียนหน้าจอ ถ้าวันนี้คุณคิดอะไรบางอย่าง มันจะมีเส้นประสาทเกิดขึ้น สมมติเล็กๆก่อนอ่านเล็กๆ พอคุณคิดบ่อยขึ้นเรื่องเดิม มันจะมีเส้นประสาทที่เริ่มงอกขึ้น ใหญ่ขึ้น ยาวขึ้น และเมื่อคุณคิดเรื่องเดิมซ้ำๆครับ เช่นคุณวนกับอดีต ไม่ต้องแปลกใจครับ ทำไมอดีตที่ผิดพลาดเสียใจคุณ มันหลอกหลอนตามแล้วตามอีกตอนเช้าเที่ยงเย็นและก่อนนอน อย่างกะยา นะ มันจะเริ่มเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อคุณคิดซ้ำๆ ซ้ำๆ คุณเคยได้ยินคำว่าต้นขั้วไหม เวลาต้นขั้ว มันเกิดขึ้น แล้วคุณก็ดันคิดซ้ำพรุ่งนี้มันลืน ต้นขั้วนี้มันหนามากครับ แล้วต้นขั้วนี้เมื่อมันมีความหนามีพลังสูง มันจะดึงดูดเส้นประสาท ที่เป็นเหมือนกันเข้ามา เส้นประสาทที่คิดลบเหมือนกันเข้ามา เจอเรื่องหงุดหงิดนะ ขอบคุณอย่างไรคะ วิธีการเจอเรื่องเดี๋ยวลองฟังให้จบได้ครับ เดี๋ยวเราจะมีวิธีแนะนำให้ อย่างเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นสิ่งแรกก่อนเนาะที่ให้ทำในสมุดนะครับ อของแม่โรสใช่ไหมครับ ข้อหนึ่งเขียนใส่สมุดก่อนว่ารูปแบบทั้งหมดที่เราเจอในแต่ละวัน หรือในสัปดาห์ที่ผ่านมาคืออะไรนะครับ เช่นโอเคฉันชอบเวลามีเสียงนั้นฉันชอบด่าคนในใจ เวลาจะคิดถึงอดีตฉันจะด่าเขาฉันจะด่าตัวเองฉันจะโทษตัวเองอ่ะอันนี้คือข้อหนึ่งข้อสองครับเดี๋ยวเรากำลังอธิบายว่าเวลาที่คุณคิดลบหรือเวลาที่คุณมีอารมณ์ลบๆซ้ำๆทำไมพรุ่งนี้มันก็เกิดอีกทำไมมะรืนมันก็เกิดอีกเสียใจซ้ำแล้วซ้ำอีกถ้าคุณนะครับไปเปิดช่องแดงนะครับไปเสิร์ชคำว่านิวรอนช่องสาม หรือคุณรอดูก็ได้เดี๋ยวโอป้าอาจจะเอาลงที่ช่องนี้ให้นะครับถ้ามันไม่บล็อกนะ วันนี้ครับ เขาบอกว่าอะไรก็ตามที่คุณคิดซ้ำๆย้ำๆมันจะกลายเป็นโปรแกรม และโปรแกรมเหล่านี้ครับหากคุณได้โปรแกรม negative thinking มันจะกลายเป็นโปรแกรมที่ทำให้คุณเชื่อว่าคุณคือคนล้มเหลวคุณคือคนเสียใจคุณคือคนไร้ค่าคุณคือคนที่ขี้หงุดหงิดคุณคือคนใจร้อน จริงๆแล้วเราไม่ได้มีใจร้อนหรือใจเย็นครับมนุษย์ต่างหากสร้างคำเหล่านี้ขึ้นมาแทนความหมายแทนอารมณ์บางอย่างแต่โอป้าจะบอกคุณอย่างหนึ่ง อารมณ์ถ้าไม่มีประโยชน์มันจะไม่เกิดกับชีวิตของคนเราเพราะฉะนั้นหลายคนเกลียดอารมณ์แย่เกลียดอารมณ์โกรธเกลียดเสียใจแน่นอนครับอารมณ์นี้มันไม่ใช่เป็นอารมณ์ที่ดีแต่มันมีประโยชน์ มีใครเห็นด้วยไหมครับว่าบางครั้งเราเนี่ยโกรธ เราก็เลยพยายามผลักดันตัวเองให้ไปสู่จุดที่ดีกว่า มีใครเห็นด้วยไหมครับ บางครั้งเราอาจจะเคยเสียใจจากคนบางคน แต่มันก็ผลักดันให้เรารักตัวเองมากขึ้น ดูดีมากขึ้น บางครั้งที่คุณหงุดหงิดมากกว่าเดิม คุณก็เลยหามาฟังไลฟ์สด หรือคุณอาจจะไปฝึกนั่งสมาธิเดินจงกรม คำถามคือ ไอ้สิ่งที่คุณกำลังเดินไปข้างหน้ามันเป็นสิ่งที่ดีกับชีวิตคุณใช่ไหม คำตอบคือใช่ บางคนไม่คิดจะนั่งสมาธิถ้าไม่คิดว่าตัวเองมีชีวิตที่มันเลวร้ายจริงๆ บางคนไม่คิดจะนั่งสมาธิถ้าตัวเองรู้สึกว่าเออฉันไม่ได้เฟลจริงๆ เวลาคุณต้องการคำตอบมันมักจะเป็นสวดมนต์นั่งสมาธิใช่ไหมสำหรับคนไทยนะถ้าเป็นศาสนาอื่นก็พระเยซูพระอัลเลาะห์ก็ว่าไป หลายคนครับมีศาสนาเป็นที่พึ่ง หรือหลายคนมีจักรวาลเป็นที่พึ่ง จริงไหม เพราะการที่คุณหงุดหงิดนี่แหละครับ มันมาเพื่อคุณ เพื่อให้คุณได้กลายเป็น the best version คุณรู้ไหม อย่างโอป้าก็ขี้หงุดหงิดเหมือนกับพี่เลยนะคะ พี่แม่โรสเนาะ หงุดหงิดจะขอบคุณยังไงนะครับ เราอย่าเพิ่งขอบคุณครับ เราต้องปรับลมหายใจก่อนนะ เพราะฉะนั้นก่อนเนี้ยโอป้าบอกคุณว่าให้คุณเขียนใส่สมุดว่าคุณมีรูปแบบไหน จากนั้นเมื่อคุณจำรูปแบบนั้นได้ เวลาที่วันพรุ่งนี้อ่ะสมมติว่าเป็นวันนี้แล้วกัน วันนี้มันเกิดรูปแบบที่มีภาพหลอนหรือทำให้คุณหงุดหงิดอีก หรืออารมณ์ที่ทำให้คุณหงุดหงิด มันทำได้หลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ปรับร่างกาย ปรับลมหายใจ ปรับคำถามที่คุณพูดกับตัวเอง อันแรกครับ ปรับร่างกายคืออะไรครับ ย้ายไปทำสิ่งอื่น หรือโฟกัสสิ่งอื่น ยกตัวอย่างเช่นไปออกกำลังกายนะ เดินลุกไปดื่มกาแฟไปชงกาแฟลุกไปกินของอร่อย ลุกไปเล่นกับแมว ง่ายๆครับ หรือลุกมาเต้นครับเหมือนที่โอป้าทำลุกมาเต้นแม่งเลยครับ เปิดเพลงเต้นนะ เลือกเพลงไว้แล้วนะคือโอป้าเลือกเพลงไว้ในเครื่องโทรศัพท์โอป้าโอป้าก็พร้อมบวกนะเออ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 นะครับ ก็เปลี่ยนย้ายร่างกายนะ เปลี่ยนทาง physical นะครับ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยน new pattern ข้อที่หนึ่งครับ เปลี่ยนทาง physical ทางร่างกาย ย้ายร่างกายคุณจากจุดที่คุณนั่งอยู่ อาจจะลุกยืนไปเดินไปเล่นกับแมวเหมือนที่โอป้าบอกไปกินอาหารอร่อยๆ ข้อที่สองครับ ปรับลมหายใจสมมุติคุณลุกจากตรงนั้นไม่ได้ เช่นคุณอยู่ที่ออฟฟิศคุณนะครับ คุณก็หายใจให้ลึกที่สุด แล้วก็หายใจออกนะครับ ให้ยาวที่สุด โฟกัสแค่ลมหายใจ ฝึกครับ มันเป็นเรื่องของการฝึกจิตเนาะ โฟกัสที่ลมหายใจเข้านะครับ ให้ลึก แล้วก็ออก ทำอย่างเงี้ยครับ อย่างน้อยสิบกว่าครั้ง หรือจนกว่าคุณจะรู้สึกใจเย็น บางครั้งเนี่ย อารมณ์โกรธหงุดหงิดไม่ได้หายไปในทันที แต่ถ้าเราไม่ได้ให้พลังกับอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์โกรธไม่พอใจ พลังของความโกรธหงุดหงิดจะค่อยๆเบาบางลงเอง เข้าใจใช่ไหมครับ หงุดหงิดไม่พอใจโกรธยังไม่หายทันทีครับ เพียงแต่มันจะมีความเบาบางลง เข้าใจใช่ไหมครับ นึกภาพตามจินตนาการตามโอป้านะครับ สมมุติว่าตอนนี้แม่ด่าคุณ และถ้าคุณแม่งด่ากลับทันที อันนี้อารมณ์จะแรงจริงไหม สมมุติว่าแม่บ่นให้คุณแล้วก็ด่าคุณแม่งโคตรแรงแต่คุณช้าลงครับ มีพื้นที่ มี space ก่อนที่คุณจะ react หรือตอบสนองบางอย่าง คุณจะเริ่มมีสติในการตอบสนองมากกว่าที่คุณจะด่าใครบางคนคืน อ่ะจริงไหมขอบคุณครับพี่เบลล่านะครับใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณสร้าง space no react มีพื้นที่ก่อนจะตอบสนองนั่นคือการที่คุณฝึกจิตมาดีคุณรู้ไหมโอป้าเป็นคนที่เลือดร้อนแล้วก็อารมณ์รุนแรงมากเลยเมื่อก่อนโอป้าพร้อมบวกพร้อมพุ่งชนนะครับเป็นอย่างนี้จริงๆแต่ว่าสิ่งที่คุณฝึกได้ครับสิ่งที่โอป้าจะแนะนำก็คือว่าถ้าวันนี้คุณอยากจะเฮ้ยไม่อยากจะหงุดหงิด อยู่กับตัวเองครับถ้าคุณรู้ตัวฟังให้ดีนะครับใช้คำนี้ถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณกำลังหงุดหงิดไม่พอใจอยู่กับลมหายใจหายใจลึก แล้วก็ปล่อยออกแล้วอยู่แล้วจิตคุณจะอยู่แค่ตรงนี้ครับฝึกมันอย่างน้อยสิบครั้งแล้วค่อยตอบสนองใครบางคนคุณจะเห็นว่าแทนที่คุณจะด่าตั้งแต่แรกคุณจะเริ่มพูดได้ดีขึ้น อันนี้คือ Space No React นะครับอันนี้คือสิ่งที่โอป้าเอาออกจากในคอร์สออนไลน์เนี่ยมาแบ่งปันคุณในวันนี้ แล้วเทคนิคนี้มันทำให้โอป้าช้าลงครับ ไม่ว่าคุณจะอ่านหนังสือในแง่ของประสาทวิทยาหรือ เอ็น แอล พี หรืออะไรก็ตาม การให้พื้นที่สมองได้ช้าลง มันคือสมาธิย่อยๆนี่เองครับ และจำที่โอป้าบอกคุณได้ไหมครับเมื่อกี้เราคิดอะไรก็ตามมันจะมีเส้นประสาทคิดลบอีกพรุ่งนี้ก็มีเส้นประสาทขึ้นคิดลบพรุ่งนี้อีกก็จะมีเส้นประสาทแล้วเส้นประสาทเนี่ยปกติเวลาคุณคิดลบลบกับลบเนี่ยมันจะต่อกันทันทีนะคุณไม่ต้องแปลกใจครับทำไมบางทีใครในที่นี้เคยฟิวขาดกดหนึ่งมาเนี่ยครับใครเคยโมโหหงุดหงิดมากจนฟิวขาดกูไม่ไหวแล้วโว้ยนะครับใครเคยเป็นครับโอป้าแม่งเป็นบ่อยเมื่อก่อนตอนวัยรุ่น <laughs> ตอนนี้ก็วัยรุ่นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมีใครเคยเป็นบ้างครับที่เคยฟิวขาด อยากรู้ป่ะทำไมเราฟิวขาด เส้นประสาทลบ มันมีสนามแม่เหล็กฟังให้ดีนะครับโอป้าพูดในแง่สมองคือโอป้าเรียนรู้เรื่องนี้มาตลอดแบบตอนตั้งแต่เรียน เอ็น แอล พี เลย คือความคิดลบเนี่ยไอ้เซลล์ประสาทเนี่ย มันมีประจุไฟฟ้า เวลาที่คุณเนี่ยโมโหมาก จินตนาการตามครับเหมือนคุณปรับแอร์ครับหรือคุณกดพัดลมตอนแรกคุณกดเบอร์หนึ่งใช่ปะพอคุณโกรธมากมันไปเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้า สนามแม่เหล็กตรงนี้เหมือนกันครับมันมีพลังไฟฟ้านะ ที่ไประดับห้าระดับสิบแล้วระดับห้าระดับสิบก็จะดึงดูดเส้นประสาทที่เป็นระดับห้าระดับสิบเหมือนกันดูดเข้ามาหากัน และช่วงที่เซลล์ประสาทระดับห้าระดับสิบนี้มันชนกันมันต่อกัน มันคือตอนที่คุณฟิวขาดครับคุณแม่งทุบเก้าอี้คุณแม่งด่าตะคอกแล้วคุณก็อุ้ยกูไม่น่าด่าเลยกูไม่น่าพูดเลย คุณแม่งไม่รู้ตัวด้วยซ้ำเพราะเนี่ยครับ พลังงานของพลังไฟฟ้าครับมัน spark กันระหว่างเส้นประสาทนู้นเส้นประสาทนี้เส้นประสาทนั้นที่มันมีโปรแกรมความเชื่อที่แข็งแกร่ง มัน spark กันครับมันเลยทำให้คุณฟิวขาดและก็เกิดการไม่รู้ตัวอ่ะโอป้าพูดถูกไหมดีมากเลยครับตอนนี้ใจเย็นเพราะฉะนั้นครับ แต่การที่คุณช้าลง ปกติเส้นประสาทมันจะรีบต่อกันใช่ไหมครับ เวลาที่คุณโมโห เวลาที่คุณคิดช้าลงครับ แทนที่มันจะวิ่งหากันครับ พอคุณช้าลงมันจะเริ่มคิดว่านี่ไม่ใช่รูปแบบที่มันเคยเจอ มันจะเริ่มเบี่ยงเบนครับ สมมติว่านี่คือเส้นประสาทลบสองเส้น เวลาที่คุณช้าลงเส้นประสาทจะเบี่ยงเบนไปคนละทิศทางครับ เพราะมันไม่ใช่รูปแบบที่คุณเคยสร้างไว้ สิ่งที่โอป้ากำลังพูดคือเรากำลัง break pattern ของการเป็นตัวตนเก่าที่ negative emotion negative thinking ครับ เคยมีอารมณ์ลบ เคยมีความคิดลบ get ใช่ไหม ใคร get พิมพ์ get หน่อยครับ เพราะฉะนั้นใครอยากฟังย้อนจุดไหนไปฟังที่ช่องแดงเนาะ พิมพ์โอป้าอีสานครับ ก็สามารถไปฟังย้อนได้นะครับ คราวนี้โอป้าจะบอกนิดนึงครับ เวลาที่เราอยากจะสร้างตัวตนใหม่ เราต้องฝึกย้ายรูปแบบก่อนนะครับ คือ คืออย่าให้มันวิ่งชนกันแบบนี้นะครับ อย่างเมื่อก่อนโอป้าโมโหร้ายขนาดไหน เดี๋ยวคุณลองดูตัวอย่างนะ เมื่อก่อนเนี่ยสมัยนู้นนานแล้วนะครับ ตั้งแต่โอป้าอยู่ดีแท็กเนี่ย แฟนเก่าเนี่ย ก็ใช้คำว่ากวนตีนก็ได้ครับ แล้วก็ท้าทายเรา นะ แล้วคราวนี้เป็นงานศพยายโอป้า โอป้าฟิลขาดขนาดไหน กระโดดถีบเขากลางงานศพครับ คือโอป้าบอกเขาว่าอย่ามายุ่งกับโอป้าอีกนะครับ คือเขาก็จะก่อกวนแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง คือโอป้าแบบสุดจะทนแล้วโอป้าก็กระโดดถีบเขากลางงานศพครับ เมื่อนู่นยี่สิบปีที่แล้วครับ กระโดดถีบแม่งเลย จริงๆ กระโดดถีบจริง นี่คือฟิลขาดสุดๆนะครับ ก็ฟิลขาดสุดๆนะครับ คือฟิลขาดจริงๆ แต่มีน้อยคนครับที่ทำให้โอป้าฟิลขาดได้ แต่อันนี้คือแบบผู้โชคร้ายนะ เมื่อก่อนนะ ตอนสมัยอายุยี่สิบกว่าๆเองนะครับ คราวนี้คุณแค่ย้ายรูปแบบครับ ให้มันเลี้ยวไปทางอื่นอะแล้วบางทีเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้ชนกันแล้วอะมันไม่มีเพื่อน สิ่งใดก็ตามที่คุณไม่ได้ให้ความสำคัญ ไม่ได้โฟกัส มันจะหมดพลังงานเองครับ ใครรู้สึกโหดีใจที่มาฟังไลฟ์วันนี้เลย อะไรก็ตามที่คุณไม่ได้โฟกัสสิ่งนั้นมันจะไม่สำคัญอีก มันจะไม่มีพลังงาน แล้วมันก็จะหยุดแข็งแกร่ง แล้วมันก็จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปทางอื่น มันไม่ชนกัน คุณไม่ให้ค่าครับ ฟังให้ดีครับ หลายคนอยากจะเอามันออกไปได้ไหม เอา เอาไอ้นี่ออกไปจากหัวฉัน เอาไอ้นั่นออกไปจากหัวฉัน เอาไอ้เรื่องผิดพลาดนี้ออกไปจากหัวฉัน คุณเอาออกไม่ได้หรอก เพราะอะไรรู้ปะ ตอนนี้คุณเนี่ยเคยมีเพื่อนมี partner มีแฟน มีอะไรก็ตามในชีวิตคุณตลอดที่ที่ผ่านมา ทุกครั้งที่คุณมีความรัก ทุกครั้งที่คุณ happy กับเพื่อน ทุกครั้งที่คุณกินของอร่อย ทุกอย่างที่คุณทำทุกขณะของชีวิตคุณ มันมีเส้นประสาทเกิดขึ้นตลอดเวลาค่ะ และพวกนี้มีประจุไฟฟ้าเหมือนที่โอป้าบอก เข้าใจใช่ไหมคะ แล้วคราวนี้ครับ หน้าที่ของเรา เข้าใจรูปแบบเดิม แล้วเบรกรูปแบบที่มันเกิดขึ้นโดยไม่ต้องให้ความสำคัญ แม้เรื่องราวนั้นอาจจะมาหลอนคุณสำหรับบางคนนะครับ สมมุติว่าคุณมีอดีตมาหลอนคุณปั๊บอ่ะมันมีภาพนี้จินตนาการอันนี้คือภาพเนาะภาพที่คุณอาจจะเสียใจนะมันอยู่ครับมันมีภาพก็จริง หน้าที่คุณครับ accept ยอมรับว่าภาพนั้นมันเกิดขึ้น แต่ไม่ได้สนใจ เข้าใจสิ่งที่โอป้ากำลังอธิบายไหมโอป้าแปลอังกฤษเป็นไทยให้คุณละนะโอป้าเชื่อมหลายศาสตร์มากในวันนี้ทั้งสมอง เอ็น แอล พี โทนี่โรบิน ดรโจ ดิสเพนซานะครับ ใครชอบแบบรายละเอียดเยอะๆก็ไปฟังใน Motivation Podcast เนาะแต่ถ้าใครแบบว่าเออชอบแบบไลฟ์สดก็เข้ามาไลฟ์สดแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันมีภาพเกิดขึ้นจริงครับ ภาพที่มันทำให้คุณเสียใจ และบางครั้งคุณเป็นมนุษย์ คุณต้องเข้าใจว่าคุณเป็นมนุษย์ กูเป็นคนเว้ย คุณยังไม่ตาย เข้าใจปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นประสาทที่มันอยู่ในอดีตไม่ว่าจะมีพลังมากพลังน้อย มันก็แล้วแต่วันที่คุณมีสภาวะดีหรือไม่ดี อารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดี ถ้าคุณอารมณ์แย่ ของเก่าก็จะแทรกง่าย ภาพนี้ก็จะแทรกง่ายหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีอารมณ์ที่ดีนะครับ ถ้าคุณมีอารมณ์ที่ดี แน่นอนครับ อารมณ์ที่ดีก็จะพาคุณเนี่ยมีสติมากขึ้น โอเค ฉันรับรู้แล้วว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้น ขอบคุณนะจักรวาล แล้วก็ไปทำอย่างอื่นซะ เวลาที่คุณไม่ได้คุยกับเรื่องราวเก่าต่อ เรื่องราวเก่าก็จะค่อยๆหมดพลังไปเอง เข้าใจใช่ไหมครับ เวลาเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องเก่าๆในอดีตโผล่ขึ้นมา หรือเรื่องที่ทำให้คุณหงุดหงิดใจมันโผล่ขึ้นมา พอมันโผล่ขึ้นมา คุณแม่งไปเชื่อม connect กับมันต่อ คุยกับมันต่อเฉยเลย คุณเคยเป็นไหม เรื่องนี้กูเสียใจกับไอ้คนคนนี้ พอแม่งไม่อยากจะคิด มันคิดเรื่องที่สองต่อ อ่ะ ใครเคยเป็นพิมพ์เคย เสียใจเรื่องคนคนนี้ อ่ะ เพิ่งคิดปุ๊บ เฮ้ย เออ นั่นสิ แล้วทำไมเขาทำอย่างนี้กับฉัน นั่น ฉากที่สองโผล่มา เออว่ะ แล้วทำไมเขาทำอย่างนี้กับฉันอีกนะ ฉากที่สามโผล่มาแล้ว เห็นไหมครับ มันหลอกหลอนคุณใช่ปะ เพราะคุณแม่งไปสร้างต้นขั้วที่คุยกับมันไง คือถ้ามันมากระซิบคุณ อย่าไปเล่นกับมัน ไปเล่นตรงนู้น ไปเล่นตรงนู้น นึกออกใช่ไหมครับ ใครเข้าใจมากมากครับ อันนี้โอป้าใช้ภาษาชาวบ้านสอนคุณมากเลย แล้วผสมภาษา ทาง <laughs> เอ็น แอล พี นิดหน่อยนะ เพราะฉะนั้นนะครับ มันหลอน มันหลอนเพราะคุณสมมตินะ ต้นขั้วมันเกิดขึ้นมา คุณยังไม่ตายไง ที่โอป้าบอกคุณยังมีชีวิตอยู่ คุณก็เลยยังมีความคิดกวน มันเป็นเรื่องปกติครับ inner voice แต่ถ้ามันมาคุณแค่ accept ครับ ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นรับรู้มัน แล้วก็ปล่อยมันไป คือกูไม่สนใจมึงนะ ขอบคุณมากเลยค่ะ คือกูไม่สนใจมึงนะครับ อะไรที่เราไม่ได้โฟกัส มันจะแห้งเหี่ยวและหมดพลัง จินตนาการถึงผักที่บ้านคุณ อย่างโอป้าปลูกผักครับ ปลูกผักที่บ้านกิน พอเราไม่ได้รดน้ำต้นไม้ หรือว่ามันโดนแดดมากเกินไป มันจะเฉาตายจริงปะ ความเชื่อคุณก็เหมือนกันครับ อารมณ์หงุดหงิดคุณก็เหมือนกัน บางครั้งเราหงุดหงิดวันนี้มันไม่ได้ผิดค่ะเพราะเราเป็นมนุษย์คุณยังไม่ได้ตายโอป้าบอกแล้วคุณยังมีชีวิตอยู่คุณมีอารมณ์หงุดหงิดคุณต้องดีใจนะคุณยังมีชีวิตอยู่ จริง เข้าใจใช่ไหมครับคุณร้อนโอ้ยเหี้ยคุณร้อนมากเลยวันนี้ก็คุณร้อนคุณเป็นมนุษย์ไง เออคุณไม่ใช่พระอิฐพระปูนนะเว้ย นะ คราวนี้พอคุณรู้สึกว่าคุณแม่งเป็นมนุษย์ที่มีชีวิตละ ก็แค่สนุกกับอารมณ์นั้นค่ะมึงมาใช่ไหมมึงนั่งรอกูหน้าห้องกูจะทำงานอีนี่กูทำงานต่อละกันอ๋อเรื่องนี้มาอีกเหรอกูขอบคุณมึงละกัน เดี๋ยวกูทำงานต่อละเบิกบานต่อ เนี่ยครับเป็นเหตุผลที่โอป้าอยากแชร์พี่นะตั้งแต่อันนี้เข้าปีที่หกแล้วนะคือโอป้าเรียน เอ็น แอล พี เรียนเกี่ยวกับปรัชญาชีวิตจิตวิทยาสมองอะไรเยอะแยะมากเลยครับ โอป้าไม่ได้เรียนเพื่อเอาใบ cert นะจริงๆมันก็ได้ใบ cert แหละแต่โอป้าเรียนเพื่อปรับตัวเองเพื่อทำให้ตัวเองดีขึ้นตลอดเพราะโอป้ารู้ว่าตัวเองเป็นคนใจร้อน ใจร้อนขนาดไหนครับเปิดเข้าบ้านไม่ได้ชกกระจกแตกแม่งเลยครับจริงครับ ฟาดเก้าอี้ฟาดงวงฟาดงาเป็นอย่างนั้นครับ นะเป็นคนอย่างนั้นเลยเมื่อก่อนยี่สิบปีที่แล้วย้ำนะครับยี่สิบปีนะตอน ตอนวัยรุ่นนะ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าคุณจะสร้างตัวตนใหม่ เช็ครูปแบบเดิม เบรกรูปแบบที่มันเกิดขึ้น แล้วเริ่มใส่โปรแกรมใหม่ โปรแกรมใหม่คืออะไรครับยกตัวอย่างตื่นขึ้นมาคุณคุณจะคิดถึงเรื่องไม่ดี แต่อย่าลืมนะครับถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเป็นผู้สร้างอนาคตได้จริงๆคุณต้องจินตนาการว่าตัวเองเป็น ผู้กำกับละครที่แม่งเปลี่ยนฉากได้ตลอดจริงหรือไม่ ยกตัวอย่างครับสมมุติว่าคุณมีภาพหลอนเออเสียใจ งั้นผู้กำกับสั่งว่าเอาฉากจูบกันมาหน่อยอ่าเอาฉากรักกันมาหน่อยคุณเปลี่ยนฉากครับฝึกเปลี่ยนฉากบ่อยๆถ้าเปลี่ยนฉากไม่ได้ตื่นเช้ามาปกติคุณแม่งอกหักรักคุดเอ่อคุณคิดมาก เนี่ยครับอย่างโอป้าเนี่ยตื่นเช้ามาปกติโอป้าจะตื่นปุ๊บแล้วก็มาจับโทรศัพท์ทำงาน ปกติเนี่ยเวลาโอป้าโพสต์คำคมปกติจะต้องมาแต่ก่อนจะรีบมาโพสต์เจ็ดโมงเช้าครับเพื่อให้พี่ได้อ่านแต่เช้าตอนนี้ไม่ต้องครับโอป้าก็รักพี่เหมือนเดิมนะแต่ว่าโอป้าก็ต้องดูแลตัวเองด้วยโอป้าก็เลยลุกไปเอ่อวิ่งลู่คือโอป้ามีฟิตเนสหลังบ้านเนาะทำฟิตเนสที่หลังบ้านตัวเองนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลา ขับรถไปยิมแล้วก็ต้องเสียเวลาที่ยิมแล้วก็กลับมาใหม่เสียเวลาครับโอป้าทำยิมหลังบ้านโอป้าตอนเช้าก็ตื่นมาวิ่งลู่นะยก ยกบาร์นะโอป้ามีบาร์นะครับที่บ้านมีบาร์แล้วก็มีดัมเบลหลายกิโลเลยนะครับโอป้าชอบยกดัมเบลแล้วก็ต่อยมวยตอนเช้าเห็นไหมครับ เนี่ยครับพอโอป้าทำสิ่งนี้เสร็จแทนที่มันจะเป็นรูปแบบเดิม ดร.โจกล่าวไว้ว่าปกติคุณตื่นเช้าขึ้นมาคุณก็จับจับมือถือใช่ปะแล้วคุณก็ไปทำโปรแกรมเดิม นึกภาพครับคุณตื่นมาคุณไปทำอะไรครับลุกไปฉี่กินน้ำ ใช่ไหมแล้วคุณก็ลุกไปแปรงฟันนั่นคือรูปแบบครับ แต่วันนี้ถ้าคุณยังไม่ทำสิ่งนี้ล่ะคุณไปทำสิ่งอื่นก่อนเช่นคุณตื่นมาแทนที่คุณจะเดินไปแปรงฟันคุณอาจจะนั่งสมาธิสักสามนาทีสามนาทีก็ได้ครับสมาธิไม่ได้แปลว่าต้องทำนานแต่แปลว่าคุณเนี่ยอยู่กับตัวเองตรงนั้นมันก็แปลว่าสมาธิแล้วอย่ามาบอกว่าคุณนั่งสมาธิสามชั่วโมงคุณเป็นผู้ล้ำเลิศทางปัญญาโนโอป้าก็ไม่เห็นว่าใครจะล้ำเลิศขนาดนั้น คำว่าสมาธิความหมายที่แท้จริงไม่ได้แปลว่านั่งนานครับมันแปลว่าคุณ connect กับ higher self ได้หรือยัง ถ้าคุณ connect กับตัวเองในขั้นของการมีสติว่าฉันรู้ตัวว่าฉันกำลังหนาวกำลังคิดมาก ฉันรู้ตัวว่าตอนนี้ภาพหลอนเข้ามาแล้ว ฟังให้ดีนะครับ อย่าไปกีดกันอดีตหรือภาพหลอน ถ้ามันมีภาพหลอนหรืออะไรก็ตามกวนคุณ คุณรู้ว่ามันกำลังกวน นี่คือสมาธิ เข้าใจใช่ไหมนี่ ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจ ถ้าคุณไม่รู้ตัวว่ามันกำลังปั่นป่วนคุณอยู่ อันนี้คุณไม่มีสมาธิ อันนี้คุณ get ใช่ไหมต่อให้คุณนั่งสมาธิทุกคืนก็ไม่เรียกว่าสมาธิแล้วล่ะ เพราะคุณเอามาใช้ไม่ได้ คุณจะนั่งสมาธิทำไมถ้าคุณเอามาใช้ไม่ได้ นี่คือสมาธิครับ คุณต้องเอามา apply กับชีวิตจริง ถ้าคุณรู้ว่ากำลังมีบางสิ่งที่เป็นอดีตกวนคุณ คุณสามารถแยกได้ว่าตอนนี้ตัวกูอยู่ในอดีต ความคิดกูอยู่ในอดีต หรือตัวกูอยู่ในปัจจุบัน อันนี้คุณมีสมาธิ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้ว่าตอนนี้คุณกำลังคิดเกี่ยวกับอดีต คุณจะได้ตัดมันออกได้ยังไงล่ะ คุณจะได้ไม่ต้องไปสนใจมันไง ชอมอช่างแม่ง เข้าใจใช่ไหมครับ และถ้าคุณรู้ตัวอีกว่าคุณอ๋อ นี่คืออดีต อ่ะ ไปไปไปให้มันพ้น แล้วกูจะอยู่กับปัจจุบัน กูรักตัวเอง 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 กูขอบคุณ กูขอบคุณ ขอบคุณ พูดจนกว่าคุณจะรู้สึกดีครับ หรือปรับลมหายใจ ปรับร่างกายเหมือนที่โอป้าบอก เห็นไหมครับ นี่คือสมาธิ ใคร get มากขึ้นแล้วคำว่าสมาธิ connect ครับ ถ้าฝรั่งเนี่ย อย่างเวลาโอป้าไปเรียนใช่ไหมที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะใช้คำว่า connect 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 yourself คือคุณแบบต้องรู้สึก connect กับตัวเองตลอดเวลา นั่นเรียกการมีสติ โอเคไหมนะ คุณตื่นรู้มากขึ้นไหมในวันนี้ พิมพ์มาหน่อยครับว่าตื่นรู้จริงๆนะ เยี่ยมเลยครับ โอเค ขอบคุณครับพี่วันเพ็ญ พี่วันเพ็ญบอกว่าเข้าใจค่ะ สุดยอดครับ นะ ใครที่ชอบแบบว่าเป็นแบบเออทฤษฎีที่ลึกซึ้งขึ้นก็ไปฟังที่สีแดงนะครับ Motivation Podcast นะครับ ถ้าตอนนี้นะครับ อยากให้คุณฝึกสิ่งนี้ได้ไหม ใครที่รู้สึกว่าวันนี้เนื้อหาดีมาก โอป้าอยากให้พี่ๆทุกคนนะ ทั่วโลกเลยจะเป็นคนไทยคนต่างประเทศที่ใช้ translate แปลตอนนี้นะครับ คุณเอาสิ่งนี้ไปฝึกที่โอป้าบอก มันจะช่วยคุณปรับอารมณ์ไม่มากก็น้อย และสิ่งที่โอป้าจะให้คุณระวัง อย่าคาดหวังว่ามันจะเป็นคนที่ดีขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกครับ กว่าโอป้าจะฝึกขนาดนี้ได้ก็ใช่ย่อยอยู่นะครับ เพราะอะไรครับ โอป้าเองก็เหมือนพี่ เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีไอ้เรื่องนู้นเรื่องนี้มารบกวน แล้วอย่างที่บอกครับ ต้นขั้วถ้ามันเกิดขึ้น แล้วถ้าคุณคุยกับเรื่องเก่าของคุณต่อ มันจะต่อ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  บางคนทำไมอกหักซ้ำซากนานๆ บางคนเคยถูกโกงก็รู้สึกว่า เออกูถูกโกงอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่เขาคนโกงแม่งมันไปนานละ <laughs> คนโกงแม่งถูกฟ้องศาลถูกเข้าคุกไปนานละ จริงปะ มันไปนานแล้ว คนที่ทำร้ายคุณน่ะมันไปนานแล้วจ้า นะ มันไปตลาดมันไปเบิกบานแล้วจ้า ตอนเนี้ยเขาไม่ได้ทำให้คุณเจ็บครับ อารมณ์ทำให้คุณเจ็บ เข้าใจสิ่งที่โอป้าบอกใช่ปะ คนที่เคยทำร้ายคุณนะ ใครก็ตามในชีวิตนี้ เพื่อนแฟนครอบครัว เขาไม่ได้ทำให้คุณเจ็บนะ การที่เขาทำให้คุณเจ็บมันจบภายในวันนั้นแล้วครับ แต่การที่คุณเจ็บคือคุณยังกอดต้นขั้ว มีเพื่อนคนหนึ่งของโอป้าชื่อคาวเดียเขาเป็นทันตแพทย์นะครับที่ยุโรป เราก็ไปเรียนนะแล้วก็อยู่กลุ่มเดียวกันตอนนั้นไปเรียนที่ภูเก็ต ตอนนั้นโอป้าก็ยังแบบเออก็มีดราม่าผสมคือยังแยกไม่ได้ขนาดนี้นะคะเขาก็บอกว่าโอป้าเนี่ยเป็นคนที่ชอบขายเรื่องราวเก่าๆตัวเองนะอันนี้ถ้าแปลเป็นไทยนะแล้วโอป้าชอบใช้ชีวิตอยู่กับเรื่องราวเก่าๆตัวเองมากเลยมันสวยงามนักหรอที่เธอจะต้องเก็บไว้นี่ฝรั่งถามตอนนั้นแปลไม่ออกพอเพื่อนแปลให้ฟังอ๋อกูเข้าใจแล้ว <laughs> บางทีเรื่องราวเก่าๆที่คุณเก็บไว้มันไม่ได้สวยงามหรอกครับแต่มันทำให้คุณอาจจะปิดและก็อยากอยากจะปิดอะไรบางอย่างของตัวเองหรืออยากจะซ่อนแค่นั้นครับแต่จริงๆแล้วมันไม่เป็นไรครับโอป้าจะบอกพี่ๆเราทุกคนน่ะอาจารย์โอป้าสอนโคตรดีเลยนะอาจารย์ด้านอารมณ์คุณว่าเราเกิดมาเสียใจครั้งเดียวไหมในชีวิตแม่งเอ้ยแม่งเกินร้อยครั้ง <laughs> ใครเกินร้อยครั้งพิมพ์ร้อยมาครับอาจารย์นะโอป้าเพิ่งไปเรียนล่าสุดเลยที่มาเลเซียใช่ปะเดือนมีนาคุณคิดว่าคุณเสียใจครั้งเดียวไหมตอนเนี้ยโอ้โหแม่งคำถามนี้จุกเว้ย แล้วโอป้าถามพี่คือเลยนะเมื่อกี้โอป้าไปเรียนที่มาเลเซียใช่ไหมกับอาจารย์ด้านอารมณ์ซึ่งเขาเก่งมากเขาเป็นเป็นคนที่ train ให้กับดาราฮอลลีวูดนะคุณเสียใจครั้งเดียวไหมในชีวิต <laughs> คำตอบคือไม่ครับแม่งเกินร้อยเกินพันครั้งอีกกูเสียใจไม่ว่าจะเป็นเสียใจยิบย่อยเสียใจหนักๆนะคะแม่งเกินร้อยครั้งอ่ะใครเกินร้อยแม่งพิมพ์ร้อยมาหน่อยครับแสดงตัวมาซิวัยรุ่น <laughs> ร้อยครั้งนะบางทีแม่งบางคนบอกกูให้เลยร้อยครั้งพันครั้งนะบางคนบอกนะครับเพราะฉะนั้นโอป้าเชื่อว่าสิ่งนี้เองครับมันหยุดยั้งตัวตนคุณโทนี่โรบินเคยได้กล่าวไว้ว่าถ้าคุณไม่จัดการกับอารมณ์คุณหรือความคิดคุณมันจะเบรกตัวตนที่แท้จริงของคุณทั้งหมดดร.โจก็กล่าวไว้แบบนั้นคือถ้าคุณตื่นมาด้วยตัวตนเก่าเช่นโอ้เดินไปแปรงฟันเช็คมือถือไถฟีดค่ะเฮ้ยดราม่าอีกแล้วอันนี้คุณก็จะกลายเป็นผลลัพธ์เก่าไม่ว่าคุณจะตัวตัวคุณเนี่ยร่างกายคุณจะใช้ชีวิตนะกี่เดือนกี่ปีอายุเท่าไหร่แต่คุณยังตื่นมาด้วยจิตวิญญาณเดิมด้วยรูปแบบเดิมคุณก็จะมีผลลัพธ์เดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงครับขอบคุณครับเจ๊ไก่ฟังให้ดีนะครับนี่คือคำตอบว่าทำไมชีวิตคุณไม่ไปไหนสักทีชีวิตที่ไม่ก้าวหน้าเป็นชีวิตที่เรายากจะทานทนครับขอบคุณครับเจ๊ไก่นะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวนะครับตอนนี้โอเคนะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวไลฟ์สดเหมือนมันจะปิดกั้นแล้วครับ <laughs> เออมันจะมีการจำกัดละแต่ไม่เป็นไรถ้ามันตัดก็ค่อยว่ากันเนาะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับหลายคนนะครับก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับเพื่อให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับโอเคไหมโอ้โหมันขึ้นข้อจำกัดข้อจำกัดอะไรอะนะครับเออเรายังไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับอืม โอเค ไม่เป็นไร ช่างมันนะครับ มันมีการจำกัดบางส่วนโอป้าก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเนาะ ไม่เป็นไรนะครับ ยังไงวันนี้ฝากเนื้อหาไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ แล้วก็ตอนเย็นเจอกัน สิบแปดจุดสามศูนย์ นะครับ ตอนเช้าเนี่ยเจอ สิบโมงไม่เกิน สิบโมงครึ่ง ตอนเย็นนะครับ เจอกันตอนเย็นคือ สิบแปดจุดสามศูนย์ เป็นต้นไปนะครับ ใครอยากฟังย้อนหลังก็ไปแดงนะครับ ไปแดงนะ แล้วก็โอป้าอีสานได้เลยนะครับ วันนี้สวัสดีครับในยามเช้า บ๊ายบายครับ